จะมือใหม่หรือมือโปรก็ขับคันนี้ได้หมด ก็นี่มันรถนะคะ ไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะเห็นรถและเอกสารตัวจริงกันนะคะ ช่องนี้เป็นห่วงทุกคนค่ะ
เปิดตัวกันด้วยรถยุโรปครับ มีอยู่คันเดียวครับ Volvo เก้าสี่ศูนย์ รถปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ครับ ก็เป็นยี่ห้อที่มีสโลแกนที่น่าฟังครับ ทุกชีวิตปลอดภัยใน Volvo รถคลาสสิกในตำนานสภาพสวยพร้อมใช้งานครับ ข้อมูลที่เจ้าของลงไว้เป็นแบบนี้นะครับ เกียร์อัตโนมัติ เครื่องเกียร์ดี ขับนิ่ม ช่วงล่างแน่น รถบ้านดูแลดี เดิมๆไม่เคยชนหนัก ภายในสะอาดกว้างนั่งสบาย กระจกไฟฟ้า เล่มเอกสารครบพร้อมโอน ปีภาษีไม่ได้บอกสอบถามหรือดูในเล่มดูนะครับ ราคาที่ของเปิดไว้ สามหมื่นสามพัน บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถได้เลยครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถกันเป็นเบื้องต้นก่อนครับ จะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไง ตรงปกหรือไม่ ดูเล่มครับ ดูรายละเอียดในเล่มติดแก๊สหรือไม่ เคยติดแก๊สหรือไม่ ดูให้ครบถ้วนครับ จากนั้นค่อยตัดสินใจที่จะไปดูรถตัวจริงกันนะครับ รถอยู่แถวท้ายซอยจรัญสนิทวงศ์สิบสาม กรุงเทพมหานครครับ ไปดูรถและตรวจสอบรถให้เรียบร้อยแล้วเท่านั้นนะครับ ค่อยโอนเงินกัน ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมใดๆ เบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ มาดู Toyota Camry สองจุดสี่ ครับ รถปี สองพันสาม ครับ คันนี้ เครื่องเดิมวิ่งดีใช้งานปกติ แต่ดูจากรูปแล้วไม่น่าจะใช่เครื่องเดิมนะครับ เพราะว่ามีการเปลี่ยนเครื่องมาจากเล่มที่ถ่ายมาให้ดูครับ เดี๋ยวคันนี้ผมจะมีพูดบางอย่างอยู่ในท้ายคลิปก็คือทริคนะครับ ก็ใครสนใจคันนี้ก็ไปฟังเพิ่มเติมเอาครับ เป็นเกียร์ออโต้ แอร์เย็นช่วงล่างปกติ รถใช้น้ำมัน รถสภาพดีพร้อมใช้เดิมบางสวย รถตอนนี้แจ้งจอดชั่วคราว เอารถเข้าขนส่งได้เลย เจ้าของว่างั้นนะครับ เล่มทะเบียนพร้อมโอน เจ้าของบอกเลยครับว่าเป็นรถปลดประจำการจากมหาลัยแห่งหนึ่งนะครับ ก็น่าจะเป็นแบบนั้นครับ เพราะรถมีสติกเกอร์ติดอยู่ อันนั้นไม่แน่ใจว่าเป็นสติกเกอร์หรือว่าพ่นเลยนะครับ ก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ราคาที่เปิดไว้ สี่หมื่นเก้าพัน บาท ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ เพราะว่าเราจะได้ดูรายละเอียดต่างๆให้ครบถ้วน แล้วจะได้รู้ว่าจริงๆอ่ะควรจะต้องต่อรองเขาเท่าไหร่นะครับ รถอยู่จังหวัดนนทบุรีครับ ไปดูรถตรวจสอบรถและเอกสารครบถ้วนเรียบร้อยแล้วค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะได้เห็นรถตัวจริงครับ ท่านไหนที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถคันนี้ก็ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ มาดู Nissan Teana สองสามศูนย์ เจ เอ็ม กันครับ รถคันนี้เป็นปี สองพันสี่ นะครับ จดปี สองพันห้า เป็นมือเดียวป้ายแดงครับ เครื่องยนต์เบนซิน สองพันสี่ร้อย ซีซี เกียร์ออโต้ เลขไมล์ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน กิโลครับ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า กระจกปรับไฟฟ้า ม่านหลังไฟฟ้า แอร์ออโต้ มีแอร์หลังติดแก๊ส แอล พี จี ถังโดนัทมานะครับ คันนี้ลงเล่มหรือยังก็ลองตรวจสอบกันดูครับ รถใช้งานได้ปกติ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดี ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ไม่ใช่รถประมูล เล่มเอกสารพร้อมโอน ราคานี้เขาไม่รวมทะเบียนให้นะครับ ก็ลองไปคุยกันดูครับ เพราะว่าทะเบียนแค่เลขสามตัวไม่น่าจะแพงครับ ราคาต่อรองที่หน้ารถขายเงินสดเท่านั้นครับ เจ้าของระบุไว้ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถกันครับ อันดับแรกคือขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันก่อนครับ มีจริงหรือไม่สภาพต่างๆเป็นยังไง ตรงปกหรือไม่ ขอดูเล่มครับ ติดแก๊สลงเล่มหรือไม่ ถังเหลืออายุเท่าไหร่ติดมานานแค่ไหนจะได้ไปประเมินรถถูกครับ ราคาที่เปิดไว้คือ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ รถอยู่จังหวัดนนทบุรีครับคันนี้ ดูรถตรวจสอบรถทุกอย่างให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยแล้วค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ส่วนท่านที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถคันนี้ก็สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้อยู่ในคลิปนะครับ มาดู Honda Civic ครับ เอฟ ดี หนึ่งจุดแปด เอส รถปี สองพันแปด ครับ คันนี้ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ไอ วี Tech รองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ ได้ รถสภาพสวยมาก ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำหรือไฟไหม้ ไม่เคยติดแก๊สมาก่อน เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีมาก พร้อมใช้งาน ภายในเป็นเบาะหนังแท้ มีมีจอเครื่องเสียงสองดินใช้งานได้ปกติแอร์เย็นมากๆ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ทั้งหมด น็อตทุกตัวไม่มีขยับ ทั้งคันไม่มีน็อตขยับ ภาษีไม่ขาด ต่อถึงปี หกเก้า ไปแล้ว เล่มเอกสารทะเบียนไม่มีชำรุดสูญหาย ก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถกันเป็นเบื้องต้นกันก่อนนะครับ ว่ารถมีจริงหรือไม่นะครับ ตรวจสอบรถผ่านวิดีโอคอลให้เรียบร้อย ตรวจสอบเล่มผ่านวิดีโอคอลให้ละเอียดครับ ให้ครบทุกหน้าจากนั้นค่อยแวะไปดูรถตัวจริงกันครับ คันนี้อยู่บางนาตราดกมเจ็ดสมุทรปราการครับ ไปดูรถตรวจสอบรถและเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์กันที่หน้ารถนะครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็ต่อรองกันที่หน้ารถนะครับ จ่ายตังค์ที่หน้ารถครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถคันนี้ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงครับ ผมหาไม้ชมเท่านั้น ไอ ดี ไลน์ของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปนะครับมาดู Mazda สาม หนึ่งจุดหก Hatchback ห้า ประตูรถปี สองพันเก้า กันครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดหก หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ครับ คันนี้ เกียร์ออโต้ ใช้น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊ส สีสันตามสภาพ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม เครื่องดี เกียร์เปลี่ยนนิ่มทุกเกียร์ ช่วงล่างดี เลี้ยวสุดไม่ดัง Airbag เอ บี เอส กุญแจ Immobilizer รีโมทเซ็นทรัลล็อก ล้อแม็กเดิมยางดีสี่เส้น ยางอะไหล่อุปกรณ์อยู่ครบ แอร์เย็น เครื่องเสียงมีฟัง ภายในสะอาด กระจกไฟฟ้า ปรับพับข้างไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ ภาษีปี หกเจ็ด ครับ รถพร้อมใช้ เล่มเอกสารพร้อมโอน ท่านไหนสนใจขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถกันเป็นเบื้องต้นครับ จะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ ขอดูเล่มครับ ตรวจสอบรายละเอียดในเล่มให้ครบถ้วน เจ้าของบอกว่าไม่ได้ติดแก๊สก็ลองตรวจสอบกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ หกหมื่นแปดพัน บาท ขายเงินสดอย่างเดียวนะครับ ต่อไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ หลังจากที่วิดีโอคอลดูเสร็จก็ไปดูรถตัวจริงครับ ดูรถได้ที่บางใหญ่นนทบุรีครับคันนี้ ดูรถและเอกสารตัวจริงครบถ้วนตรวจสอบให้ดีแล้วค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์กันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้นนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยถึง Toyota Camry สองจุดสี่ รถปี สองพันสาม ที่พูดกันไว้อยู่ในคลิปว่าจะมาพูดต่อเนื่องนะครับ เพราะมันจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมครับ คันนี้ก็คือเหมาะกับคนที่ไม่ซีเรียสเรื่องสีนะครับ ถึงจะเหมาะเพราะว่าจะได้ต้นทุนที่ต่ำไปใช้งาน แม้กระทั่งภายในเองก็สภาพตัวจริงเนี่ยอาจจะดูเลอะเทอะอยู่ประมาณหนึ่งนะครับไม่เหมาะกับคนสายเรียบร้อยครับ ต้องการต้นทุนถูกค่อยว่ากันครับ คันนี้ดูจากรูปแล้ว ฝาท้ายหลังคาด่างซีดแลกเกอร์ลอกครับ แต่ฝากระโปรงดูเหมือนจะไม่เป็นไรครับ แต่สีต้องไปดูตัวจริงเหมือนที่ผมพูดอยู่ประจำนะครับ อันนั้นถึงจะบอกได้จริงๆ แต่ดูคร่าวๆก็คือจะเป็นลักษณะนี้ มันเหมือนกับคนที่จอดรถแล้วเอาหัวเข้าปล่อยท้ายไว้ให้แดดส่อง แล้วเขาก็ส่องอ่าหลังคาด้วยที่ด่างเยอะๆก็น่าจะประมาณ หลังคาอาจจะครึ่งหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับหรือไม่ถึงครึ่ง สภาพน่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับคันนี้เปลี่ยนเครื่องมานะครับไม่ใช่เครื่องเดิมดูจากเล่มรู้เลยแล้วที่แน่ๆคือติดแก๊สด้วยครับไปเปิดดูครับเขาถอดแก๊สออกหรือยังน่าจะยังไม่ได้แจ้งเปลี่ยนนะครับเพราะว่ายังไม่ได้มีการเขียนลงตรงนั้นก็ไปดูที่หน้าสิบแปดของเล่มกันดูอีกทีหนึ่งนะครับแนะนำเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่จะใช้รถคันนี้ควรจะเป็นคนที่ ดูรถเป็นอยู่ประมาณหนึ่งครับหรือไม่ก็มีช่างไปดูพกติดตัวไปด้วยจะเป็นการดีที่สุดครับเพราะรถแจ้งจอดแสดงว่าไม่ได้ใช้งานนานครับ สภาพต่างๆก็ดูจะเก่า อยู่ประมาณหนึ่งนะครับก็ลองไปพิจารณาและตัดสินใจเอาดูนะครับต้องไปเห็นตัวจริงเท่านั้นถึงจะรู้ได้เยอะที่สุดครับอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับแล้วถ้าหากเห็นว่าคลิปดีช่องดีรบกวนแชร์กันให้เยอะๆให้หน่อยนะครับขอบคุณมากครับ